สวัสดีครับ ผมฝ้ายเมฆะครับ
สวัสดีครับผม ปทหครับ ประธานห้างครับผม
วันนี้เราอยู่กับสาวนะครับ
ครับ
เราอยู่กับสาว
เราอยู่เมืองเลยนะครับผม
ตอนนี้อายอยู่ ชื่ออะไรครับ
น้องสาว
ชื่อแอมปากหวาน
แอมปากหวาน
อ๋อ
แอมมี่ปากหวาน
แอมมี่ปากหวาน ตอนนี้แอมมี่อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยครับ
อายุ 15
15
18
ถ้าอีก 2 ปีนี่จะอายุเท่าไหร่
อายุ 18
8 ปีนะครับผม น้องน่ารักนะครับ เราไม่ได้บูลลี่น้อง นี่ มีความสามารถเนาะ
ชมนะว่าน้องมีความสามารถ
ครับ ต่อไปน้องอาจจะดูแลครอบครัวได้นะ น่าสนับสนุน
ถ้าสนับสนุนได้ก็นี้ได้ วันนี้ขึ้นเวทีไหม
ขึ้นอยู่อะ
ขึ้นเวที
เดี๋ยวไปเต้นกับประธานนะ
เดี๋ยวไปเต้น เดี๋ยวไปเต้นกันเรา
ประธานได้ทิปนี่จะให้เอมมี่หมดเลย
จะให้เอมมี่หมดเลย แล้วก็ได้คลิปได้นู่นได้นี่นะ วันนี้รู้จักอีทโปงลางไหม
จำได้อยู่ค่ะ
จำได้อยู่เห็นไหม อีทโปงลาง สุดยอดเลยนะอีทโปงลาง
แฟนคลับเลย
ใช่
อ๋อ สุดยอด
แฟนคลับเลยนะฮะ
แล้วชอบฝ้ายเมฆะไหมนี่ เคยเห็นไหม ไม่ชอบนะครับ
สองคนชอบใคร
นู่น โอ้ย ชอบก็อดซิลล่า
ก็อดซิลล่าก็อดมึงนะ
นะครับ น้องก็ชอบของแปลกหล่อๆ
น้องชอบ
อย่างเราเขา
หล่อๆ อย่างเราเขาไม่ชอบนี่กางเกงสีแดงนี่ ต้องใส่สีแดงวันเนี้ย
เอาเป็นว่าเราไปรอดูน้องเอมมี่เต้นหน้าเวทีดีกว่าเนาะ
ไปรอดูน้องเอมมี่เต้นหน้าเวที
เอ้า
เอ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมมาตามเด็กกลับบ้านครับ
อ้าว
อ๋อ เด็กคุณเหรอ
ครับผม หลงทางมา
หลงทางอีกแล้ว กลับด้วยไหม
กลับด้วยกันไหม
กลับไหม ไม่กลับเลยนะ
จะอยู่กับประธานห้างแล้วก็ฝ้าย จะเต้นดิ
ก็อดซิลล่าเคยเอาตังค์ให้ไหมเนี่ย เคยเอาตังค์ให้ใช้ไหม
ไปอยู่อะ
อ๋อ ให้กี่บาท
ตัวแสน
ฮะ
ตัวแสน
แสนกว่า แสนบาทนะครับผม
โอ้
ตอนแรกเขาจะชวนไปใช่ไหมฮะ
ไม่ เมื่อกี้นี่ว่าจะให้สัก 20,000 อันนี้แสนแล้วเราก็ไม่กล้าให้นะ
ลองถามอีกรอบหนึ่งอาจจะ
ให้เท่าไหร่ ก็อดซิลล่าให้เท่าไหร่
20,000
อ๋อ 20,000 นะครับ น่ารักครับ น่ารัก น้องน่ารัก เราก็หยอกแซวน้องเล่นนะครับผม
ไปอยู่กับประธานห้างไหม
ไม่ไป
เอ้า ถ้าดีปั๊บได้เงินเยอะกว่า ลองโชว์เต้นให้พี่ประธานห้างดูหน่อย
เดี๋ยวพี่ฝ้ายมีทิปให้นะน่ะ
ลุกขึ้นเลย
เดี๋ยวซ้อมก่อน เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเต้นหน้าเวทีด้วยกันเนาะ
ซ้อมก่อน
ซ้อมก่อน ซ้อมก่อน
ประธานห้างพาเต้นแล้วเนี่ย ลุกขึ้นครับ ลุกขึ้น
นี่ น้องอาย
น้องอาย น้องอาย
น้องเก็บไว้แสดงจริง
เพิ่งเจอกันวันแรก น้องเก็บไว้เล่นจริง
เก็บไว้เล่นจริง
เพิ่งเจอกัน เพิ่งเจอกัน น้องอาย เดี๋ยวเราขึ้นไปเต้นเวทีนะ
กินได้กินน้ำ
อ๋อ หิวน้ำ หิวน้ำเฮ้ย หิวน้ำเฮ้ย หิวน้ำเฮ้ย
น้ำโค้ก
อ๋อ น้ำโค้ก น้ำโค้กเฮ้ย น้ำโค้กเฮ้ย
เอาน้ำนี่ก่อนก็ได้ น้ำ
น้ำท่อมไหม น้ำท่อม ไม่เอา นี่ระดับเมียประธานห้างดูแลเลยนะเนี่ย
แอมมี่ปากหวานนะครับ
เอมมี่ปากหวาน
ฝากติดตามน้องแอมมี่
ฝากติดตามน้อง บ๊ายบาย
ไปที่ไหนก็ช่วยเชียร์ด้วยนะครับผม บ๊ายบาย